คนผอมยิ่งออกกำลังกายยิ่งผอมจริงหรือไม่ สวัสดีครับพบกับแมนอีกครั้งนะครับที่ช่อง manfit ก็ในวันนี้นะครับแมนจะมาพูดถึงเรื่องคนผอมยิ่งออกกำลังกายยิ่งผอมจริงหรือไม่นะครับก็เพื่อนๆนะครับถามเข้ามาใน YouTube นะครับใน Facebook บ้างนะครับเยอะแยะเลยว่าพี่คนออกกำลังกายเนี่ยยิ่งออกกำลังกายยิ่งผอมจริงหรือไม่ครับวันนี้นะครับแมนก็จะมาตอบคำถามนี้นะครับก็จะไม่ได้อิงทฤษฎีอะไรมากมายนะครับจะพูดถึงประสบการณ์ส่วนตัวซะมากกว่านะครับเมื่อย้อนไปเมื่อ2ปีที่แล้วนะครับแมนเพิ่งเริ่มออกกำลังกายแมนก็เป็นคนหนึ่งที่ผอมมากๆเลยนะครับส่วนสูง 170 เซนติเมตรนะครับแต่ว่ามีน้ำหนักอยู่ที่ 53-54 กิโลกรัมเท่านั้นเองนะครับถือว่าผอมมากๆเลยลมพัดก็จะปลิวแล้วนะครับแมนนะครับตอนนั้นก็ไม่ได้ออกกำลังกายเลยพอเริ่มหันมาออกกำลังกายนะครับผมจากที่ผอมนะครับผมเริ่มออกกำลังกายมาเรื่อยๆตลอด2ปีนะครับการกินก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรมากนะครับก็จนมาเป็นหุ่นในปัจจุบันนี้นะครับผมและต้องเกริ่นก่อนนะครับว่าสาเหตุทำไมเราถึงผอมนะครับผมมันก็ขึ้นอยู่กับหลายปัจจัยนะครับกรรมพันธุ์นะครับการใช้ชีวิตประจำวันการเป็นอยู่นะครับเรื่องการกินก็เหมือนกันนะครับบางทีเราอาจจะคิดว่าเรากินเยอะแล้วแต่เราก็กินไม่เพียงพอสารอาหารไม่เพียงพอนะครับกินน้อยไปเลยทำให้เราผอมหรือก็ปัจจัยต่อไปก็อาจจะเป็นเพราะว่าการใช้ร่างกายการใช้กล้ามเนื้อของเรามันยังน้อยอยู่นะครับเช่นเราอาจจะไม่ค่อยได้ออกกำลังกายหรือเราอาจจะไม่ค่อยได้เล่นกีฬาหรือเราอาจจะไม่ค่อยได้แบบแทบไม่ค่อยขยับร่างกายอะไรมากมายนะครับผมมันจึงทำให้เราผอมนั่นเองนะครับอันนี้คือปัจจัยทำไมเราถึงผอมและต่อมาถ้าเราเสริมการออกกำลังกายเข้าไปล่ะมันจะเป็นยังไงนะครับและนี่ก็คือรูปเมื่อ2ปีที่แล้วของแมนนะครับแมนก็ไม่ได้ออกกำลังกายอะไรเลยนะครับดูว่าเป็นคนที่ไม่ค่อยมีกล้ามเนื้ออะไรเลยนะครับผอมกระหล่องมากมีแต่กระดูกนะครับพอเราเริ่มออกกำลังกายไปได้สักระยะหนึ่งนะครับจากที่เป็นคนผอมแบบไม่มีกล้ามเนื้อเลยกลายเป็นคนผอมที่เริ่มมีกล้ามเนื้อขึ้นมาหน่อยนึงแล้วแต่ว่ายังไม่ได้สมส่วนนะครับกล้ามเนื้อเรามันกระชับแกรนขึ้นเท่านั้นเองนะครับผมเพราะว่าไม่ได้เปลี่ยนการกินอะไรมากมายนะครับและถ้าเราเพิ่มการออกกำลังกายข้อดีของการออกกำลังกายนั่นก็คือ 1 มันทำให้กล้ามเนื้อของเรานะครับผมดูกระชับมากขึ้นดูกระชับดูมีส่วนเว้าส่วนโค้งมากขึ้นนะครับและทำให้ 2 ระบบเผาผลาญเราดีขึ้นมากๆเลยนะครับผมระบบเผาผลาญมันเผาผลาญไขมันนะครับผมเผาผลาญไขมันเผาผลาญพลังงานได้ดีมากๆและมันเลยทำให้ต่อเนื่องมาข้อที่3ทำให้เราเพิ่มความอยากอาหารมากขึ้นนะครับทำให้เรากินข้าวอร่อยขึ้นแมนเชื่อว่าหลายๆคนนะครับคนผอมหลายๆคนก็ฝันว่าอยากจะมีหุ่นที่อ้วนขึ้นมีหุ่นที่ดีขึ้น firm ขึ้นสมส่วนมากขึ้นและไม่อยากผอมเหมือนในปัจจุบันนะครับแมนเชื่อว่าหลายๆคนกำลังคิดแบบนี้อยู่นะครับและข้อที่3มันก็คือเพิ่มความอยากอาหารทำให้เรากินอาหารอร่อยขึ้นเพื่อนๆสังเกตไหมครับเวลาเราทำอะไรเหนื่อยๆหรือออกกำลังกายเหนื่อยๆนะครับเวลาเรากลับมากินข้าวมันจะทำให้เราแบบกินข้าวได้อร่อยมากขึ้นจริงไหม กินข้าวได้แบบอร่อยมากขึ้นอ่ะความอยากอาหารเพิ่มขึ้นนะครับนั่นเลยทำให้เป็นประโยชน์ข้อที่3ของการออกกำลังกายนะครับผมถ้าให้ตอบคำถามว่าถ้าเรายิ่งเป็นคนผอมเนี่ยและยิ่งไปออกกำลังกายและทำให้เรายิ่งผอมจริงหรือไม่แมนตอบได้เลยนะครับว่ามันไม่จริงนะครับมันไม่ได้ทำให้เราแบบผอมกว่าเดิมนะครับแต่มันทำให้ร่างกายเรามันดูกล้ามเนื้อกระชับมากขึ้นนะครับเพราะการที่เราขยับร่างกายใช้กล้ามเนื้อนะครับมันทำให้กล้ามเนื้อถูกใช้งานทำให้เกิดการสร้างกล้ามเนื้อมากขึ้นนะครับกล้ามเนื้อเลยดู firm กระชับมากขึ้นนั่นเองครับแล้วก็เข้ามาถึงวิธีแก้ไขนะครับสำหรับคนที่ผอมมากๆเลยนะครับและอยากจะหุ่นดีขึ้นอยากอ้วนขึ้นอยากหุ่นสมส่วนมากขึ้นนะครับและนี่คือ3เทคนิคนะครับ3วิธีสำหรับวิธีแก้ไขสำหรับคนผอมเลยนะครับผมที่แมนอยากจะแนะนำจากประสบการณ์ส่วนตัวนะครับวิธีที่1นะครับผมให้เพื่อนๆไปเริ่มออกกำลังกายนะครับเราเริ่มจากการขยับร่างกายนะครับผมอาจจะไม่ได้หักดิบในการทำแบบหนักๆทีเดียวตุ้มเดียวนะครับเดี๋ยวร่างกายจะพังไปซะก่อนนะครับเริ่มจากถ้าใครไม่เคยเริ่มออกกำลังกายเลยนะครับให้เรานะครับเริ่มจากวันละ5นาที10นาทีหรือนะครับตอนเริ่มต้นแมนเหมือนแมนใช้วิธีนี้เลยก็คือไปหาคนที่ชอบนะครับใน YouTube เกี่ยวกับการออกกำลังกายใครก็ได้เลือกมาสัก1ช่องนะครับและทำตามเขาเรียนรู้นะครับแล้วก็ปฏิบัติตามเขานะครับลองเชื่อใครสักคนหนึ่งและทำตามไปเรื่อยๆดูนะครับแมนว่าผลลัพธ์มันเกิดแน่นอนพอเราเริ่มออกกำลังกายไขมันของเราก็เริ่มลดลงกล้ามเนื้อก็เริ่มถูกสร้างขึ้นมากขึ้นนะครับผมการกินความอยากอาหารก็มากขึ้นก็ทำให้เราหุ่นเต็มขึ้นนั่นเองนะครับผมและข้อที่2นั่นก็คือให้เพื่อนไปเปลี่ยนการกินนะครับการรับประทานอาหารของเรานี่แหละคนผอมหลายๆคนนะครับแมนว่า 90% เลยนะครับคิดว่าตัวเองกินเยอะแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้กินเยอะอย่างที่เราคิดนะครับเพื่อนๆผอมหลายคนบอกว่าเฮ้ยกินเยอะแล้วกินหลายมื้อกินจนจุกแต่ทำไมไม่อ้วนขึ้นสักทีนะครับผมเราต้องมาพิจารณาดูการกินของเรานะครับว่าเรากินอะไรเข้าไปเยอะนะครับผมบางทีเราอาจจะกินเยอะไปแค่1วันแต่ว่าวันต่อไปก็กินน้อยหรืออาจจะกินหลายๆมื้อนะครับในวันหนึ่งแต่สิ่งที่เรากินมันเป็นของที่มีประโยชน์หรือเปล่าหรือเป็นขนมหวานขบเคี้ยวของมันของทอดอย่างเงี้ยก็ไม่ใช่นะครับผมลองเลือกเปลี่ยนวิธีการกินดูนะครับลองยกตัวอย่างง่ายๆกิน3มื้อก็กิน3มื้อที่มันเป็นคุณภาพมีคุณภาพเช่นกินข้าวกินเนื้อกินผักกินผลไม้กินให้ครบ5หมู่ใน3มื้ออย่างเงี้ยกินให้ดีเลยกินให้มีคุณภาพและถ้าใครอยากแบบอ้วนไวๆนะครับอยากจะมีน้ำมีเนื้อไวๆก็แนะนำให้เสริมนมเข้าไปในทุกๆมื้อนะครับหรือก่อนนอนนะครับแค่นี้กินมากกว่าเดิมกว่าแต่ก่อนของเราเท่านี้เราก็น้ำหนักค่อยๆเพิ่มแล้วนะครับแต่ว่าอย่าไปกินหักโหมในทีเดียวนะเดี๋ยวสิ่งที่เพิ่มมามันจะกลายเป็นไขมันมากกว่ากล้ามเนื้อนะครับแล้วพอเรามาลดเนี่ยลดยากมากๆเลยนะครับผมข้อ2ก็คือไปลองปรับเรื่องการกินดูนะครับและข้อที่3ข้อสุดท้ายนะครับแมนแนะนำให้เพื่อนๆไปโฟกัสเรื่องการนอนนะครับผม นอกจากการกินที่มีคุณภาพการออกกำลังกายสม่ำเสมอ และอย่างที่ 3 ก็คือการนอนให้มีคุณภาพด้วยเช่นกันนะครับ เพราะการนอนเนี่ยแมนแนะนำว่าให้นอนให้ได้ 6-8 ชั่วโมงนะครับผมถ้าใครนะครับทำได้แมนแนะนำอยากจะให้นอนให้มีคุณภาพก็คือหลับให้สนิทเพราะการหลับให้สนิทนอนให้มีคุณภาพนอนเยอะๆ 6-8 ชั่วโมงเนี่ยมันจะทำให้เราหลั่งฮอร์โมนในการสร้างกล้ามเนื้อในการเจริญเติบโตของร่างกายนะครับผมทำให้เราสร้างกล้ามเนื้อได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นลดไขมันได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นและยังช่วยให้เราชะลอวัยทำให้เราหน้าเด็กอีกด้วยนะครับผมนี่คือเป็นแบบสุดยอดฮอร์โมนเลยนะครับมันเรียกว่า growth hormone นั่นเองนะครับถ้าเราหลับสนิท growth hormone จะหลั่งออกมานะครับผมและการนอนหลับสนิทมันช่วยมากๆนะครับในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อนะครับให้ร่างกายเราดู firm ขึ้นกระชับขึ้นสมส่วนได้ดังที่ใจเราต้องการนะครับผม 3 เทคนิคนี้นะครับเพื่อนๆลองไปประยุกต์ปรับใช้ในกิจวัตรประจำวันของเพื่อนๆได้เลยนะครับผมหวังว่าจะเป็นประโยชน์กับคนที่ผอมไม่มากก็น้อยนะครับแมนเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับเป็นคนผอมตั้งแต่กำเนิดเลยนะครับจนปัจจุบันก็เริ่มนะครับเริ่มอ้วนขึ้นมานิดนึงแล้วครับแต่ว่าก็อยากจะให้มันกระชับสมส่วนมากกว่านี้ก็ยังไงเรามาสู้ไปด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมบอกแมนไว้ใต้คอมเมนต์หน่อยนะครับว่าชอบคอนเทนต์แบบนี้และถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แบบไหนนะครับเพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์บอกแมนไว้ที่ด้านล่างได้เลยนะครับผมและวันนี้เดี๋ยวแมนขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้แมนหน่อยนะครับสำหรับวันนี้แมนขอตัวลาไปก่อนขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายเดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าครับ
I done been through a lot, through the struggle I built myself. Now a nigga like the man of the year. But it's crazy, I can throw a stack of dubs in the club next day to a show and it'll all reappear. I remember I ain't hot shit. Now I can go and spend a few racks on my ears. And if you want smoke, then it's up there. Ain't no nigga alive in this world I fear. But look at my wrist, it's dancing. Chop on me, do damage. Oh, new LA crib, a mansion. My money keep expanding. Oh.